มาตรวจสอบสถานการณ์ของสินค้าเกษตรในช่วงนี้กันหน่อยโดยเฉพาะมาดื่มน้ำมะพร้าวกันหลายคนชอบนะครับมีเอสโตรเจนสูงนะบางพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าราคาแพงขึ้นนะกว่าปกติเป็นอย่างมากเลยจากที่เคยขายลูกละประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
20-25 บาท ปัจจุบันเนี่ยขายลูกละ 45-48 บาทแล้วนะขึ้นมากว่า
โอ้โฮ
20 บาทนะประมาณนั้น
ราคาพุ่งเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากผลผลิตเขาลดลงครับจึงทำให้มีราคาสูงตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยแล้วก็คาดว่าราคาจะแพงกว่าปีที่แล้วด้วยเอาใกล้ตรุษจีนซะแล้วด้วยเหมือนกันนะต้องดูกันหน่อยครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจราคามะพร้าวน้ำหอมที่ตลาดรถไฟเขตเทศบาลนครขอนแก่นได้มีโอกาสพูดคุยกับนายเจริญพงษ์เกลี้ยงโทท่านนี้เป็นเจ้าของร้านเฮียหนูเจ๊ต่ายมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยราคามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกตินะสาเหตุก็เพราะว่ามาจากลูกอ่อนนั้นเขาร่วงครับเพราะอะไรฮะเพราะสภาพมันไม่สมบูรณ์ทำให้มะพร้าวนั้นขาดตลาดส่งผลให้ราคาปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นซึ่งปีที่แล้วเนี่ยช่วงหน้าแล้งขายอยู่ที่ลูกละ80 บาทและปีนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะประมาณนี้แหละครับเท่าเดิมคือราคา80 บาทเหมือนกันเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเริ่มมีผลผลิตน้อยตั้งแต่ต้นปีสถานการณ์ราคาแบบนี้แม่ค้านะครับก็จะเข้าใจนะครับเพราะว่าเจอทุกปีแต่ปีนี้ถือว่าราคาปรับขึ้นไวมากๆเลยด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับมีผลกระทบกับผลผลิตและยังต้องดูสถานการณ์ว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนด้วยเหมือนกันขณะที่นางสาวพรทวันคำชมพูท่านนี้เป็นเจ้าของร้านมะพร้าวเศรษฐีก็เล่าเหมือนกันนะครับว่าราคามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยปรับขึ้นมาภายใน2สัปดาห์ประมาณ10กว่าบาทแล้วซึ่งราคาขายปกติอยู่ที่ลูกละประมาณ 20-25 บาทนะแต่ราคานั้นเริ่มทยอยปรับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่ลูกละ 45-48 บาทสาเหตุก็อย่างที่บอกครับมาจากสภาพอากาศนะแล้วก็มะพร้าวเนี่ยโดนฝนเยอะครับก็ทำให้ลูกอ่อนมันร่วงผลผลิตก็ไม่เพียงพอช่วงนี้ราคาก็จะสูงจึงทำให้ขายยากขึ้นโดยปกติครับแม่ค้าราคาเหล่านี้นะครับก็จะดูราคาจะสูงขึ้นเนี่ยมะพร้าวก็จะไม่ขาดตลาดครับแต่ปีนี้มะพร้าวนั้นขาดตลาดไปแล้วก็แพงเร็วขึ้นกว่าทุกปีด้วยจากเดิมสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นสักประมาณเมษายนแต่นี่มกราคมแล้วนะราคามันขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องจับตากันดีๆกับราคามะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ผลผลิตมองว่ามันอาจจะไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายในอนาคตได้เหมือนกันนะจะขาดตลาดเอา
ค่ะ